ฮัลโหล ฮัลเล ฮัลเล ฮัลโหล สวัสดีจ้า เอาภาพท้องฟ้า ยามเย็นมาฝากเพื่อนๆอีกแล้วนี่ ท้องฟ้ามันหมุนๆยังไงก็ไม่รู้ เมฆอะค่ะ เสมือนท้องฟ้าวิปริตแปรปรวนทันใด อังกอร์จะโดนลิขสิทธิ์ไหม ไม่โดนหรอกจ้ะ เพราะว่าร้องไม่เคยถูกเลย สวยมากๆเลยจ้า วันนี้มาช้านะ พระอาทิตย์เกือบตกเลยแต่ก็มานะจ๊ะ วันนี้จะทำนี่น้องไก่สะโพกขนาดนี้ เซ็กซี่ขนาดไหนพอแล้ว หม้อใหญ่สะโพกใหญ่ขนาดนี้ หม้อเล็กไม่พอเปลี่ยนหม้อกันไปจ้ะ นี่วันนี้แม่ส้มจะทำข้าวมันไก่นะจ๊ะ ทำเองกินเองอร่อยเอง จำสูตรไหนเครื่องปรุงยังไงไม่รู้เลยจ้ะ อร่อยทั้งหมด อร่อยไม่ซ้ำจำสูตรไม่ได้ อันนี้เป็นมันไก่นะคะ เราก็ทำหน้าที่คนไป คนปลอกปลอกปอกแป๊กปอกแป๊กปอกแป๊กไปจ้ะ เจียวให้น้ำมันเขาออกมานะคะ เพื่อที่อะไรจ๊ะ จะกินหนังไก่เหรอเปล่า นี่มีฟักแฟงแตงโมชัยโยโหหิวเอามาทำน้ำซุป ส่วนอันนี้เครื่องปรุงสำหรับปั่นน้ำจิ้มจ้า เครื่องปั่นอันเดิมบอกว่าเป็นทุกอย่างให้เธอ คลิปหนึ่งจะร้องสักร้อยเพลงไม่ได้นะจ๊ะ คลิปนี้ก็ปาไปแล้ว สามร้อยเพลงจ้ะ เออ เดี๋ยวลิขสิทธิ์ก็เข้ากันพอดี เก็บทุกเดือนเดือนละ สองร้อยห้าสิบ บาท หยอกหยอกจ้ะ อันนี้ก็ปั่นน้ำส้มนะคะ ปั่นชิมตามรสชาติที่เราชอบเลยจ้ะ ไม่มีสูตร อยากกินรสชาติไหนวันไหนก็ทำไปตามนั้นเลยนี่ หนังไก่ก็ทำเป็น เอ่อ ไหม้เกรียมได้ที่แล้ว เราก็ใส่ขิง ใส่รากผักชีลงไป นี่ตาม ตาม จะบอกว่าตามสูตรอีกแล้วจ้ะ ตามสูตรไม่ได้ไม่มีสูตรจ้ะ อ่า เวลาที่เราจะแงะหรือจะทอดอะไรนะคะ เราก็ต้องดันออกข้างนอกนะคะเพื่อนๆ อย่าเอาเข้าตัวโดยเด็ดขาด เพราะว่าไม่งั้นน้ำมันมันจะกระเด็นใส่ตัวเรา เราก็ต้องดันออกไปให้มันไปกระเด็นใส่คนอื่นจ้า อันนี้ก็เอาข้าวนะที่ซาวไว้มาใส่กระแทกไป แม็กกงแม็กกี้อะไรก็ใส่ลงไป เครื่องปรุงที่ขาดไม่ได้ก็คือรสดีนะคะ เติมสีสันด้วยซีอิ๊วดำจ้า ชอบดำมากก็ใส่มากนะคะ แต่ฉันขอแค่นี้พอเอาผิวกายฉันดำอย่างเดียวก็พอแล้วค่ะเพื่อนๆจ๋า นี่จ้ะ อันนี้เอาเป็นสูตรดั้งเดิมนะคะ สูตรไหหลำนะคะ ไม่ ไม่ ไม่ไหหลำแล้วค่ะ คิดเอาเองพูดเองเมื่อกี้นี้เอง ก็เอาข้าวใส่ในหม้อนะคะ เราจะไม่ได้ใช้น้ำซุปลงไปหุงข้าวนะ เราจะเอาข้าวมาผัดกับมันไก่จริงๆ แล้วก็ใส่ เอ่อ น้ำสต๊อกนะคะ น้ำสต๊อกของเราคืออะไรคะ คือน้ำเปล่าค่ะ ใช้ข้าวเจ็ดถ้วย ใช้น้ำเก้าถ้วย เพื่ออะไร เพื่อให้มันสุก วิธีการเช็คสะโพกขนาดนี้ว่าสุกหรือยังนะคะ เอาส้อมจิ้มไปถ้ามีเลือดมาก็ยังไม่สุก สุกแล้วก็ตักขึ้นค่ะ ตักขึ้นแล้วเราก็จะทำการหั่นฟักแฟงแตงโมชโยโหฮิวของเรานะคะ ใส่ลงไป ตอนแรกกะว่าจะแกะสลักเป็น หนังเรื่องสังทองแต่เออไม่มีเวลาค่ะเหนื่อยเหนื่อยนี่อันนี้เราก็มาดูเช็คข้าวของเรานะสวยงามได้ที่อย่าลืมนะจ๊ะข้าวเจ็ดน้ำเก้าอุ้ยน้ำแปดหรือน้ำเก้าก็ไม่รู้ลืมลืมนี่จ้ะเราก็ดงดงมันให้มันแบบว่าสุกทั่วถึงหอมอยากให้กล้องแม่ส้มเนี่ยมี กลิ่นจริงๆ พูดมากแล้วเหนื่อยเพื่อนๆเสร็จเรียบร้อยแล้วไปกินกันดีกว่าจ้า
เนี่ยเนี่ยเจ็บเนี่ยอีปี้เนี่ย
สวัสดีค่ะมาพบกันอีกแล้วนะคะกับช่องกินไปกับช้อนทอง วันนี้มากินข้าวมันไก่ หลังจากที่กินข้าวกับน้ำพริกมาหลายวันนะจ๊ะเพื่อนๆเปิดประเดิม ข้าวมันไก่จ้า ทำเอง น้ำจิ้มแซ่บๆ ล้นล้น อร่อย อืม กินเลือดมั่ง เลือดนี่ของโปรด หืม
ของโปรดเลยค่ะ อืม
ของแม่ส้มมา ซอยพริกเพิ่มค่ะ <coughs> ซอยพริกซอยขิงเพิ่ม
ชื่นใจ ร้อน ตักออกมาไว้ก่อน ร้อน อืม
น้ำจิ้มจะมีรสหวานรสเปรี้ยวแล้วก็รสเค็มค่ะ แล้วก็เน้นเผ็ดร้อนจากขิงแล้วก็จากพริกค่ะ
ชื่นใจ
ร้อนๆเผ็ดๆ กราบขอบพระคุณเพื่อนๆทุกคนนะคะ ที่เข้ามารับชมแม่ส้มฝากกดไลค์กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ฝากดูโฆษณาด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ